และนี่ก็คือไมค์ FIFINE Tank 3 สิ่งที่มาพร้อมกับกล่องอย่างแรกเลยนะครับก็คือคู่มือวิธีการใช้งาน แล้วก็จะเป็นสาย USB Type C นะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับจะเป็นสายของ XLR นะครับ แล้วก็ตัวไมค์ FIFINE Tank 3 นะครับตอนผมจับด้วยมือเดียวถือว่าหนักกำลังดีเลยทีเดียวนะครับยังเป็นโลหะทั้งหมดด้วยนะครับสำหรับเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นไมโครโฟนแบบ dynamic นะครับที่รับเสียงจากด้านหน้าต้องวางปากใกล้ๆไมค์นิดหน่อยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะมีรูเสียบหูฟังแล้วก็พอร์ต USB Type C นะครับผมแล้วก็พอร์ต XLR นะครับหัวจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ แล้วก็ตัวหมุนควบคุมของไมโครโฟนนะครับ รูปไมค์อันแรกนะครับก็จะเป็นการควบคุมเสียงของไมโครโฟนแล้วก็รูปหูฟังนะครับจะเป็นการควบคุมเสียงของมอนิเตอร์นะครับผม แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไมค์นะครับจะไม่มีแบบสัมผัสแล้วนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้มันต้องกดอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นการปิดไมค์ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นการเปิดไมค์นะครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือเสียงจากไมค์ FIFINE Tank 3 นะครับแล้วก็เสียบผ่าน USB ด้วยนะเป็นไงบ้างครับฮัลโหล test 1 2 3 นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบกับ FIFINE K658 นะครับนะว่าเสียงจะต่างกันแค่ไหน อ่ะฮัลโหลฮัลโหลนี่ก็คือเสียงจาก FIFINE K658 นะครับนะก็ระดับเสียงแบบเดียวกันเลยนะครับเป็นไมค์ dynamic ทั้งคู่นะครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเป็นไงบ้างครับเสียงค่อนข้างแตกต่างกันมากไหมครับแล้วก็เสียงไมค์ตัวนี้หรือ FIFINE Tank 3 นะครับก็ค่อนข้างจะใสกว่านะครับ แล้วก็ผมเคยพูดไปใช่ไหมครับว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยรับเสียงได้แค่ข้างหน้าเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ต้องพูดใกล้ไมค์มากนะคนดูถ้าผมลองพูดข้างๆนะเสียงของมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมอันนี้คือเสียงพูดจากข้างๆนะครับนะเพราะว่าไมค์เนี่ยมันรับได้แค่ข้างหน้านะครับมันถึงจะชัดกว่าอันนี้ผมพูดแบบข้างหน้านะเห็นไหมพูดข้างหน้าแล้วมันจะชัดมากแต่พอไปพูดข้างๆเท่านั้นแหละเสียงอะไรครับเนี่ย แล้วมันมายืนอะไรหน้ากูเนี่ย <laughs> โอ้ยดูตัวละครผมดิดูตัวละครผมดิ ตัวละครที่ผมเสียตังไป175 Robux แล้วนี่คือตัวละครที่ผมได้ โอ้ยมีลายเลยดิลายลูกเต๋าสี่เหลี่ยมโอ้ดูหน้ามันดีมากระพริบตาได้ด้วย เขาอยู่ไหนกันหมดไปดูข้างหลังดีกว่าข้างหลังน่าจะสนุกกว่าข้างหน้าเยอะโอ้อยู่นู่นไงโอ้โอ้
อีกนานไหม เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเสียงน่ารักจังเลยพี่ จะแค่
เมียว
น่ารักว่ะ
<laughs> โดนจมน่ารักแน่นอนไอ้น้องเพราะว่าฉันเปลี่ยนไมค์ใหม่
เลยปะ
เฮ้ยเรื่องอะไร คุณช่วยด้วย เขาจะเอาผมแล้ว
อร่อยเลยอร่อยเลย
เราไม่อร่อยหรอก เราเค็มร่างกายเคลือบไปด้วยน้ำปลาอย่ามาแตะต้องเรา
ชอบ
เฮ้ยกูอ้าปาก
กินเค็ม คนชอบกินเค็มมาก
ลกไตนะ
ไม่รู้ เป็นตายก็เป็นไป
เขาจ้องจะเล่นผมโอ้จระเข้เรืองแสงเอ้ยร่างกายเคลือบแสงแล้วตอนนี้อ้าวหายไปแล้วข้างบนทำรายการหน้าข้างบน ขออนุญาตขึ้นไปดูนะครับโอ้ข้างบนนั่นไงข้างบนจริงๆด้วยนี่ต้องขึ้นไปหาซะแล้ว เฮ้ย ขึ้นไงวะแม่ง
เฮ้ย pariwat เราบอก
ควาย
ขอจิ้มพุงได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวพุงแตก
เราขอเรียนหน่อยดิ
นี่
อาปากอาปากอา
ไม่ได้แน่
นี่
bye bye เว้ย bye bye เว้ยซี
เฮ้ยเฮ้ย
bye bye เรียบร้อย
ไปแล้วโดนซีเล่งฮัลโหล
ไม่ได้ดูแล้วเวลาคนอื่นได้ยินเสียงเป็นไง
My name is Gladiator โอ้ยลวนลามทางคำพูด What the hell
ร้อย pariwat ได้ pariwat เราบอกเลย
ว่า
Happy birthday คนนี้ดิ
Happy birthday แล้วได้เลย
เอากูเดี๋ยวกูจุ๊บให้รอบนึงอ่ะเดี๋ยวจุ๊บมึงรอบนึง เอากูเลียหัวให้รอบนึง
เลียหัวเลย Happy birthday ครับ
เออ เราทำท่าไงเวลาให้ birthday คนทำท่าไง
นี่ไง Happy birthday ครับอ้วน สุดยอดโอ้พอแล้วสะอาดแล้ว เฮ้ยมันออกเกมเลย
บ๊ายบาย
มันยากมากเลย
ตัว ข้างหลังมันตัวอะไร alligator หรือจระเข้
แมว
ฮะแมว
ชื่อยังโหลดไม่เสร็จ
อ๋อ
เมื่อคืนถึงเช้าเลยครับ
เฮ้ยไอ้อะไรอ่ะจระเข้เหรอ
แมว แมว
ผมว่า
เมียว
แปลงร่างครับ
หมา
ตัวเหี้ยตัวเหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเล่นเหรอ จับ กดจับกดน้ำจับกดน้ำ
จับตรงน้ำ
ฮะ
จับตรงน้ำ
อ้าว
โคตรเหมือนตัวเหี้ย
ถ่วงน้ำ
เล่นตัวเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนคางคก
เพื่อนเล่นเหรอ
ข้างหลังเหมือนคางคกเลยโอ้โห
พี่
โอ้ย big
อันนี้กินไข่เข้าไปครับ
กินวัวได้ทั้งตัว
อุ้ย
เหมียว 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 ขำไม่ยขำขำตลกว่าไงอ่ะ
โอ้ลืมเลย
โอ้เหม็นปาก โอ้ช่วยด้วยครับหายใจไม่ออกกุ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 ก ไข่แม่งชัก อยู่ไหนกันนะ โอ้ยเบคอนเต็มเลยเฮ้ยโอ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะเห็นตัวแล้วเมีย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 ว เออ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  เออ เออ
นี่พี่เล่นในโทรศัพท์เหรอครับ
ไม่มีชื่อทำไมพี่ชายไม่มีชื่อพี่ชาย
โหลดไม่ทันอ่ะ
เสียงไม่คุ้นจังวะเฮีย
คุณทำอย่างเงี้ย คุณเนาะเพิ่งเปลี่ยนใหม่ยังจะคุณอีกโอ้เจ็ดร้อยอ่ะ ฮะเซิร์ฟเดิมปะเนี่ยเดี๋ยวนะ ฉันกลับมาเซิร์ฟเดิมหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะตกใจหมดเลยโอ้โห
พี่เข้าไหม
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลย
ตกใจอะไร ขำ
ตกใจหมด
เขากำลังดูถูกรูปร่างของผมอยู่ดูดิมีเนียง
ใจหมดแล้วจระเข้เหรอนึกว่าเชี่ย
โอ้ใจร้าย <laughs> ผมนั้นไม่ใช่จระเข้แต่กลายเป็นตัวเงินตัวทองเรียบร้อยแล้วน้ำตาจิไหล โอ้โห
ทำไมมันต้องเสียงตดวะไม่เข้าใจ ไข่มันรั่ว ไข่มันรั่ว
ทำเสียงครับผมตดจริงเลย
โอ้โห แล้วนอนแล้วพี่เขานั่งครับเอาตูดนั่งครับ
โอ้ยเขาเรียก VR
ไม่ขายเดี๋ยวเดินแต่คนขวาขายนะผมขายทั้งตัวเลย
ฮะ
ทำไมเดี๋ยวผมตัดให้เอาไหม
เฮ้ย โอ้ <laughs> เงยหน้ามอง
ฮะเมื่อกี้อะไรนะขอหา
รูปไป รูปไป รูป เออนั่นแหละ
ขอหาม
ตียังไงวะ ตี แม่ง ว้าย ตาบอด ตาบอดไป ตาบอดเล่น VR เล่น VR ตาบอดแน่
กินลาสัญญาเยอะไปหน่อย
ไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่แบบนี้
ใช่
กาฟิลอุมากกาฟิลอุมาก
กาฟิลกินลาสัญญาเยอะไปหน่อย
เมียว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  เฮ้ยหมา ตัวใหญ่จัง <laughs> ไหนเห่าให้ฟังสิ <laughs> หนีไปไหนไม่ได้หรอก อยู่คนมีออร่านี่ สว่างเชียร์เอ้ย เนี่ยเขาหลบเห็นไหมเขาหลบอ่ะเห็นไหมเขาหลบอ่ะเขาไม่อยากได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ทุกคนรักคุณเอง
อะไรอ่ะเดี๋ยว มองไม่เห็นอะไรเลย
ว้าว
อ้าวทำไมขาตัวมา
โอ้ไม่นะคะ
บังก่อนเดี๋ยว
เรียบร้อย
เสียงหัวแม่โต ผมพี่หายไปไหนอ่ะ
ผมปลอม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 ใส่วิกผมแน่นอน ชัวร์ป้าเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปของผมไปแล้วนะครับเสียงไมค์ของผมเป็นยังไงบ้างครับเสียงของผมเปลี่ยนไปมากไหมถ้าเปลี่ยนไปมากก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมต้องขอบคุณไฟนะครับที่ส่งเจ้าไมค์ตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวให้คนดูดูนะครับนะใครที่อยากจะซื้อเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับนะทุกคนเจอกันครับ